เราหาใครไม่เจอ เจอไหม อยู่ข้างล่างเลย หาให้เจอหาให้เจอ นั่นไงอยู่
จำได้ยัง
เรา เอาไปหาเจอนะ
นี่เป็นลวด แผนโบราณ เรียกว่า
ต้นคอ แล้วดูต้นคอ
เอาเหรอแล้วพรุ่งนี้พ่อ
วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ วันนี้วันเสาร์เนาะก็จะมีคนมาเที่ยวกันนะคะ เยอะมากวันนี้นะคะ ว่ายน้ำกันสนุกสนานกันไปเลย สวัสดีตอนเช้าทุกๆคนด้วยนะคะ เราอยู่หลังบ้านนะคะวันนี้ บรรยากาศดีๆไม่มีฝนและก็แดดยังไม่ร้อนนะคะวันนี้ วันหยุดพักผ่อนนะคะเสาร์อาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ สนุกสนาน ทุกคนพาครอบครัวมาเที่ยวในวันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะคึกคักหน่อย ยังเช้าอยู่สายๆน่าจะเยอะมากกว่านี้นะคะ มองเห็นมะพร้าวแล้วอยากจะกินมะพร้าวจัง <laughs> บรรยากาศดี เดี๋ยวต้องให้เจ้านายออกไปซื้อมะพร้าวแล้ว อืม สนุกสนานวันพักผ่อนนะคะ ชาวต่างชาติก็จะชอบว่ายน้ำกัน บรรยากาศดีๆแบบนี้ไม่พลาดนะคะ วันหยุดใครต้องการมาเที่ยว มากันได้เลยค่ะ ก็มีห้องเช่ารายวันด้วยนะคะที่นี่ อาจจะไลฟ์สดให้ดูไม่ได้นานนะคะ เพราะว่า จะต้องพาเจ้านายทานอาหารเช้าด้วย นั่งเล่นหลังบ้านก็ ไหลๆหน่อย เพราะว่าวันนี้วันบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย จอมเทียนพัทยาค่ะ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ วันหยุดสุดวันหยุด พักผ่อนนะคะ วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะ คนเยอะอย่างที่บอกอะค่ะ ในรีสอร์ทนะคะ คอนโดรีสอร์ทค่ะ จอมเทียนสาย2นะคะ คอนโดแอตแลนติกรีสอร์ทค่ะ สถานที่ดีมากๆค่ะ เราสามารถเดินไปชายหาดจอมเทียนนะคะ ไม่ถึง5นาทีนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ มีสวนน้ำให้เด็กๆเที่ยวด้วยนะคะที่นี่ แต่ส่วนมากไม่ได้ไลฟ์รอบๆคอนโดให้ดูค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวไลฟ์ไม่นานค่ะ จะพาเจ้านายออกไปทานอาหาร ทานอาหารเช้า breakfast ไปแล้วค่ะ ทักทายทุกๆคนในตอนเช้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวนะยังหาที่ปิดไม่ได้ <laughs>